เอ๋ มิรา ประกาศจบมหากาพย์ดราม่า ครูไพบูลย์ ยอมถอนฟ้องกันแล้ว ยอมเลิกแล้วต่อกันสำหรับมหากาพย์ครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ได้มีการยื่นฟ้องหมิ่นประมาทอดีตภรรยาเอ๋ มิรา หลังไปออกรายการกล่าวหาฝ่ายอดีตสามีว่าคบหานักร้องสาว กระต่าย พรรณนิภาแบบเสียหายด้านครูไพบูลย์จึงเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน 1 ล้านบาท ซึ่งต่อมาเอ๋ มิราตัดสินใจฟ้องกลับครูไพบูลย์ในคดีพรากผู้เยาว์และกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี รวมทั้งฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรและอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ 10,000 บาท ตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะ ล่าสุดมหากาพย์ดราม่ายาวนานนี้จบลงด้วยดีแล้วเมื่อเอ๋ มิรา ออกมาโพสต์แจ้งข่าวดีว่า ตามที่เอให้สัมภาษณ์ออกอากาศในรายการโหนกระแส ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 กล่าวพาดพิงโจทก์ทั้งสอง นายไพบูลย์แสงเดือนและนางสาวพรรณนิภาแสงเดือน อันอาจทำให้บุคคลทั้งสองเสียหายนั้นทั้งสองฝ่ายได้ขอโทษตกลงกันได้ ไม่ติดใจดำเนินคดีต่อกันและโจทก์ทั้งสองขอถอนฟ้องจำเลยไปจากศาลจังหวัดเลยแล้ว จากนั้นทางด้านครูไพบูลย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการแชร์โพสต์ดังกล่าว ของเอ๋ มิราพร้อมระบุแคปชั่นว่า ทุกคนต่างทำมาหากินตามทางของใครของมันต่อไป อโหสิกรรมอภัยทาน ท่ามกลางแฟนๆที่เกาะติดดราม่านี้มาตลอดหลายปี ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ขอบคุณที่มาจากสนุก .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ